ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับที่ได้รับของขวัญสุดพิเศษเป็นนาฬิกา Wireless Charge ตัวนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราให้มานะครับเราจะมีตั้งแต่ตัวเครื่องนะครับอ่าพร้อมกับตัวคู่มือการใช้งานนะครับอันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่เดี๋ยววันนี้เราจะแนะนำวิธีการใช้งานให้ดูครับ แล้วเราก็ยังมีตัวสายชาร์จให้มาด้วยนะครับตัวสายชาร์จนะครับด้านหนึ่งจะเป็นหัว ยู เอส บี ส่วนอีกด้านจะเป็นหัว Type C นะครับ และตัวฟีเจอร์ของตัวนี้นะครับทำได้หลากหลายมากนะครับตั้งแต่สามารถที่จะบอกเวลาได้นะครับบอกวันที่นะครับบอกอุณหภูมิไม่ว่าจะเป็นที่เป็นองศาเซลเซียสหรือว่าองศาฟาเรนไฮต์ก็ได้ด้วยนะครับและยังสามารถตั้งปลุกนะครับได้ถึงสองรอบเวลานะครับและยังมีโหมด snooze ด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีตัว Wireless Charge นะครับที่จ่ายไฟได้สูงสุดถึง สิบห้า วัตต์ด้วยนะครับและวิธีการใช้งานนะครับตัวนี้นะครับจะต้องมีตัวอะแดปเตอร์นะครับมาเสียบกับเขาเพราะตัวเขานะครับจะไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะต้องหาตัวอะแดปเตอร์มาเสียบกับตัวฝั่ง ยู เอส บี ตรงนี้ก่อนนะครับอ่าซึ่งเราอันนี้จะเป็นการเสียบอะแดปเตอร์เรียบร้อยนะครับแล้วก็ด้านหลังตัวเครื่องเขานะครับเขาจะมีช่องที่เป็นตัว Type C นะครับเราก็จะเสียบเข้าไปเลย ครับ อ่าพอเสียบเข้าไปปุ๊บเขาจะมีเสียงนะครับขึ้นมาติ๊ดๆสองครั้งนะครับแปลว่าตัวเครื่องนี้ รับไฟใช้งานได้แล้วนะครับคราวนี้วิธีการตั้งการใช้งานนะครับ ครับสำหรับปุ่มแรกนี้นะครับจะทำด้วยกันสองฟีเจอร์นะครับถ้าเรามีการกดค้างลงไปนะครับจะเป็นการปิดเครื่องนะครับ ค้างไว้ประมาณ สามถึงห้า วินาทีนะครับเขาจะขึ้น off ปิดเครื่องนะครับถ้าต้องการเปิดนะครับกดค้างไว้หนึ่งครั้งนะครับ เขาจะทำการเปิดเครื่องขึ้นมาครับ อ่านะครับส่วนอีกฟีเจอร์นึงครับเป็นการกดกดลงไปแค่ครั้งเดียวนะครับ จากไฟที่สว่างนะครับเขาจะหรี่ไฟให้นะครับอันนี้ปรับได้ถึงสามระดับเลยนะครับถ้ากดไปหนึ่งครั้งไฟจะอ่อนลงนะครับ แล้วก็ถ้ากดไปหนึ่งครั้งเนี่ยหน้าจอจะดับทันทีนะครับและถ้ากดอีกหนึ่งครั้งเนี่ยหน้าจอจะกลับมาสว่างเหมือนเดิมครับ สำหรับปุ่มถัดมานะครับเขาจะเป็นปุ่มแมนนวลนะครับเอาไว้สำหรับตั้งวันที่แล้วก็ตั้งเวลานะครับถ้าเรากดลงไปหนึ่งครั้งนะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นวันเป็นวันที่ให้เราดูนะครับก็จะเป็นเรียงเป็นเดือนนะครับแล้วก็เป็นวันแล้วก็เป็นปีนะครับ อ่าแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราต้องการที่จะตั้งนะครับเราจะกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ ปุ๊บเขาจะกระพริบให้เราตั้งนะครับเราสามารถที่จะเลื่อนตั้งได้นะครับก็จะมีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบนะครับอ่าบวกอันนี้จะเป็นเดือนก่อนนะครับ อ่าแล้วถ้าเราต้องการเปลี่ยนไปช่องถัดไปนะครับก็กดปุ่มแมนนวลปุ่มเดิมนะครับปุ๊บอ่าอันนี้เราก็สามารถเพิ่มวันได้นะครับหรือว่าลดวัน ครับ แล้วถ้าเราแตะปุ่ม manual อีกทีหนึ่งนะครับ จะเป็นการตั้งปีนะครับ ก็สามารถเพิ่มปีหรือลดปีได้นะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็กดปุ่มที่ manual หนึ่งครั้งนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นการตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถัดมานะครับ ถ้าต้องการจะตั้งเวลานะครับ ก็กดปุ่ม manual นี้ค้างไว้ได้เลยนะครับ อ่าพอแตะค้างไว้ปุ๊บนะครับ เขาจะขึ้นกระพริบนะครับ ให้เราตั้งเวลานะครับอ่าถ้าเราตั้งเป็นชั่วโมงเสร็จแล้วนะครับ ก็กดที่ปุ่ม manual นะครับหนึ่งครั้ง เขาจะตั้งเป็นนาทีนะครับ อ่าก็จะเป็นกดบวกกดลบเหมือนเดิมนะครับ อ่าเสร็จปุ๊บถ้ากดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นการตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับปุ่มถัดมาที่เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ อันนี้เขาจะทำได้สองฟีเจอร์นะครับ ก็คือเวลาถ้าเราต้องการเพิ่มนะครับ เวลาหรือว่าเพิ่มวันที่ในการที่เราตั้งเนี่ยก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ และถ้าเราต้องการจะปรับเปลี่ยนรูปแบบของเวลาที่เป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นแบบ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนเวลาจาก สิบสอง ชั่วโมงอ่าแบบนี้นะครับ ถ้ากดค้างอีกหนึ่งทีก็จะเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ และปุ่มเครื่องหมายลบนะครับ ก็ทำได้สองฟีเจอร์เหมือนกันนะครับ ฟีเจอร์แรกเนี่ยก็จะเป็นลบนะครับ ก็คือลดตัวเลขนะครับที่เราต้องการจะตั้งนะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะกดค้างไว้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากองศาฟาเรนไฮต์ในการตั้งอุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียสให้ครับ ตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะครับ ถ้าเราแตะลงไปหนึ่งครั้งก็จะเป็นองศาเซลเซียสครับ และปุ่มถัดมานะครับจะเป็นการตั้งเวลานะครับ ซึ่งสามารถจะตั้งเวลาได้ทั้งสองช่วงเวลานะครับ เราแตะลงไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าเราแตะไปที่เครื่องหมายลบนะครับ เขาจะขึ้นเป็นขีดแปลว่าไม่ได้มีการตั้งเวลา ถ้าแตะลงไปหนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็นขึ้น on ครับ แปลว่าตั้งเวลาอยู่นะครับ และวิธีการตั้งเวลาเนี่ยกดปุ่มเครื่องหมายตั้งเวลานี้ค้างไว้นะครับ อ่าเขาก็จะขึ้นกระพริบให้เราตั้งเวลานะครับ เราต้องการจะตั้งให้เขาปลุกตอนกี่โมงนะครับ ก็สามารถจะตั้งได้ นะครับ แล้วก็ต้องการจะเปลี่ยนมาช่องนาทีนะครับ ก็กดที่ปุ่มเวลานะครับ นะแล้วก็เพิ่มลดเวลาที่ต้องการตั้งได้นะครับ อ่าแล้วก็กด ปุ่มนี้ครั้งครับ อันนี้คือช่วงแรกนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าตรงนี้จะขึ้นสัญลักษณ์โชว์นะครับ ถ้าเราติ๊กไปหนึ่งทีเป็นการตั้งช่วงแรก ถ้าติ๊กไปหนึ่งครั้งจะเป็นตั้งช่วงที่สอง นะครับ อันที่สองก็สามารถกดค้างตั้งได้เหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็ต้องการจะเปิดใช้งานนะครับ หรือว่าไม่ต้องการใช้ก็กดเครื่องหมายลบนะครับอ่าเขาก็จะปิดการใช้งาน ครับ แล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับ จะเป็นโหมด snooze นะครับ ซึ่งโหมดนี้ครับ ในกรณีถ้าเราตั้งเวลาแล้วนะครับ แล้วมีการปลุกแล้ว แล้วเรายังไม่อยากที่จะลุกขึ้นตื่น หรือว่าต้องการที่จะให้เขาเตือนเราอีกครั้งนะครับ กดปุ่มนี้ตอนที่มีการปลุกเนี่ยครับ เขาจะปรับเวลาให้เราอีก เก้า นาทีเนี่ยจะมีการเตือนปลุกเราอีกหนึ่งครั้งด้วยนะครับ และตัวเครื่องตัวนี้นะครับเขายังรองรับการชาร์จแบบ Wireless Charge ด้วยนะครับ เพียงแค่คุณนำโทรศัพท์มือถือนะครับ มาวางไว้ด้านบนตรงนี้นะครับ เขาก็จะเป็นการชาร์จแบบไร้สายได้ด้วยครับ และก็สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดถึง สิบห้า วัตต์เลยครับ ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของคุณด้วยนะครับ ว่าโทรศัพท์ของคุณสามารถรองรับได้ถึงขนาดไหนนะครับ สำหรับข้อควรระวังการใช้สินค้าตัวนี้นะครับ ข้อแรกนะครับไม่แนะนำให้ทำตกนะครับ หรือในวางในพื้นที่เสี่ยงนะครับ ที่อาจจะมีการตกกระแทกได้นะครับ เพราะว่าอาจทำให้แผงวงจรด้านในเกิดความเสียหายได้นะครับ แล้วก็ถัดมาครับ ไม่แนะนำให้โดนน้ำนะครับ ควรจะวางให้ห่างเลยนะครับ เพราะว่าถ้าโดนน้ำเนี่ยอาจจะทำให้สินค้าเนี่ยเสียหายได้นะครับ ถัดมานะครับควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ ไม่ให้โดนแสงแดดที่จะส่องถึงนะครับ หรือว่าวางไว้อยู่ในห้องที่มีอุณหภูมิสูงๆนะครับ สินค้าของเรานะครับมีรับประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าท่านใดต้องการเคลมสินค้า หรือว่ามีข้อสงสัยต่างๆนะครับ ก็สามารถติดต่อกับ ogga-idea ได้ตามที่อยู่นี้ครับ